ESSO Channel สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับ ESSO Channel อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมมีข่าว Lisa Blackpink มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องของทาง YG Entertainment นะครับร่อนจดหมายนะครับออกมาแล้วนะครับบอกว่าเนื่องจากมีการรายงานข่าวว่า Lisa ลลิสามโนบาลซึ่งเป็นศิลปินในสังกัดของทางบริษัทจะเข้าร่วมงานเขาดาวฉลองปีใหม่ณประเทศไทยทาง YG Entertainment จึงเรียนชี้แจงดังนี้ ทางเรารู้สึกขอบคุณและเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้รับการติดต่อให้ศิลปินในสังกัดเข้าร่วมงานดังกล่าวแต่ทางบริษัทต้องขอแจ้งให้ทราบว่าลิซ่าไม่สามารถร่วมงานได้ด้วยตารางงานที่ถูกกำหนดไว้แล้วทางบริษัทจึงเรียนแจ้งเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันขอขอบคุณที่ติดตามผลงานของศิลปินอย่างดีมาโดยตลอดอ่าอันนี้ก็เป็น ทาง YG Entertainment นะครับก็ออกมาโพสต์นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือวันนี้นั่นเองนะครับซึ่งก็น่าจะ confirm ได้แล้วนะครับว่าลิซ่าเนี่ยไม่สามารถที่จะมาร่วมงานเขาดาวนะครับที่ภูเก็ตได้ปลายปีนี้นะครับผมก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นั่นเองนะครับซึ่งก็ได้มีข่าวออกมานะครับก็มีกระแสดราม่าต่างๆออกมานะครับและเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะครับทางวงเกสโนวานะครับผมโดนทัวร์ลงอย่างหนักนะครับหลังโพสต์ภูเก็ตจ้างลิซ่าแบล็คพิงค์นั่นเองนะครับและผมจะมาสรุปประเด็นดราม่านี้ให้ฟังนะครับก็เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจากกรณีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวนะครับ confirm ว่าลิซ่าแบล็คพิงค์ศิลปินเคป๊อปเชื้อสายไทยและอันเดรีย โบเชลลี่นะครับนักร้องโอเปร่าชื่อดังของโลกชาวอิตาเลียนนะครับร่วมงานเขาดาวที่จังหวัดภูเก็ตโดยเล็งของงบประมาณครม.ทั้งสิ้นหนึ่งร้อยล้านบาทนั่นเองนะครับแล้วก็มีการ confirm แล้วนะครับว่าลิซ่าแบล็คพิงค์เนี่ยจะมาร่วมงานเขาดาวที่ภูเก็ตเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะครับและจากประเด็นดังกล่าวนะครับมีทั้งกลุ่มคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับทั้งมองว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเร่งนำเข้าวัคซีนที่มีประสิทธิภาพและกระจายอย่างทั่วถึงและอย่างรวดเร็วทุกคนสามารถเข้าถึงได้อีกทั้งยังมีปัญหาน้ำท่วมในหลายพื้นที่ที่รอการได้รับการช่วยเหลือสำคัญกว่าที่รัฐบาลจะนำงบประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทไปจ้างศิลปินมางานเขาดาวขณะที่ศิลปินนักดนตรีในประเทศไทยเนี่ยยังไม่สามารถกลับมาแสดงงานคอนเสิร์ตได้และขาดรายได้จากการพักงานมาเป็นเวลาหลายเดือนขณะที่อีกฝั่งนะครับเห็นด้วยที่จะนำเอาศิลปินที่โด่งดังและถูกพูดถึงอย่างมากในขณะนี้อย่างลิซ่าแบล็คพิงค์นะครับเพื่อจุดกระแสการท่องเที่ยวดึงคนไทยและก็ชาวต่างชาติเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจพลิกสถานการณ์ให้กลับมาคึกคักอีกครั้งรับการเปิดประเทศนะครับผมต่อมาวงเกสโนวาเนี่ยได้ออกมาโพสต์ Facebook นะครับถึงกรณีดังกล่าวว่าภูเก็ตจ้างลิซ่า ไม่สนใจจ้างเกสโนวาไปด้วยเหรอครับทำให้กลุ่มแฟนคลับของศิลปินสาว Lisa Blackpink นะครับเข้ามาโพสต์แสดงความคิดเห็นบอกว่าลิซ่าคือศิลปินระดับโลกเวลาเขาเลือกเขาเลือกที่ความสามารถแล้วคุณระดับโลกหรือยังอะคะจะหอบลูกหอบหลานไปรอรับชมให้หมดทั้งบ้านเลยลิซ่าดังระดับโลกครับเขาเลือกลิซ่ามาโปรโมทการท่องเที่ยวลิซ่าเขาเป็นศิลปินระดับโลกเพื่อดึงนักท่องเที่ยวและเขาก็เป็นศิลปินพื้นบ้านไทยและเป็นศิลปินไทยด้วยแต่ไม่ใช่วงเกสโนวาน่าจะเป็นที่ชื่อเสียงครับเขาโปรโมทคนทั่วโลกนะครับนะครับผมอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์นะครับผมที่ชาวเน็ตเนี่ยได้ไปคอมเมนต์นะครับในแฟนเพจของวงเกสโนวานะครับผมหลังจากกรณีที่ออกมาโพสต์นะครับขณะที่อีกกลุ่มนะครับก็ไม่เห็นด้วยกับการจ้างลิซ่าได้ยกประเด็นวัคซีนในประเทศและปัญหาน้ำท่วมมาโต้แย้งนะครับในขณะที่ประเทศกำลังน้ำท่วมโควิดยังระบาดหนักวัคซีนดีๆยังไม่มีบางคนยังไม่ได้วัคซีนสักเข็ม ยังแก้ไขปัญหาไม่ได้รัฐมนตรีทุ่มงบหนึ่งร้อยล้านบาทเพื่อจะมาจ้างลิซ่ามาเล่นเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวเจริญและอ่านะครับผมหลังจากที่โดนกระแสโจมตีอย่างหนักนะครับผมก็มีการติดเทรนด์ Twitter นะครับผมแล้วก็มีคนคอมเมนต์เนี่ยเป็นจำนวนหลายพันคอมเมนต์เป็นหมื่นๆคอมเมนต์เลยนะครับผมทางวงเกสโนวานะครับได้ออกมาประกาศลบโพสต์ดังกล่าวเพราะอาจจะทำให้แฟนคลับลิซ่าเนี่ยไม่สบายใจนะครับพร้อมยืนยันว่าในมุมมองความคิดของวงนั้นแค่เพียงอยากกลับไปเล่นดนตรีอีกครั้งเท่านั้นนะครับผมโดยทางวงเกสโนวานะครับก็ได้โพสต์บอกแบบนี้นะครับทางเราขออนุญาตลบโพสต์ภูเก็ตเนื่องจากทางเราเกรงว่าอาจจะทำให้แฟนคลับน้องลิซ่าเกิดความไม่สบายใจที่อ้างอิงถึงต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยครับ ส่วนข้อความในโพสต์ดังกล่าวเราแค่อยากจะบอกทุกคนว่าอยากกลับไปเล่นดนตรีแล้วครับอืมนะครับผมก็เป็นโพสต์นะครับของทางวงเกสโนวาหลังจากที่มีดราม่านะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมนะครับผมไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับทาง YG Entertainment เนี่ยก็ได้ออกมาร่อนจดหมายแล้วนะครับผมบอกว่าลิซ่าเนี่ยไม่สามารถที่จะมาร่วมงานเขาดาวที่ประเทศไทยได้นะครับผมเนื่องจากมีคิวงานที่ได้ลงคิวไว้แล้วนะครับอ่ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ Lisa Blackpink ต่อไปนะครับก็รอติดตามผลงานต่อไปนะครับเราก็ติดตาม Lisa Blackpink นะครับได้จากทุกๆช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Instagram นะครับผม YouTube นะครับอ่าแล้วก็ทางแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับผมที่ลิซ่าเนี่ยได้ไปออกงานนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยให้กำลังใจลิซ่าเยอะๆนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ESSO Channel ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมใครที่มีข่าวสารหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ ESSO Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบาย ESSO Channel.